อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเบลอเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีจริงนะนี่ นี่นี่นี่ นี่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  อุ้ยลูกนี้กระโดดนี่นะอุ้ย นี่อ่ะอุ้ย อุ้ยได้เรื่องได้เรื่อง สวัสดีครับ ฝนตกลงมาปล่อยๆนี่ <laughs> ก็วันนี้พามากู้รอบอ่างเก็บน้ำ ก็เดี๋ยวรีบกู้กันเพราะว่าตอนนี้ยังเพิ่งตกปล่อยๆตกเบาๆเดี๋ยวจะตกหนักซะ เดี๋ยวตามไปรุ่นด้วยกันวันนี้ว่าลอบ อ่างเก็บน้ำอ่างบัวแดงที่ฉังเดช อ่ายังเหลืออยู่เนี่ยพอจะหากับข้าวได้บ้างหรือเปล่าพอจะได้ตัวบ้างหรือเปล่าครับไปไปดูรอบกัน ฝนตกลงมาสองสามที่ น้ำในอ่างสูงขึ้นตั้งเยอะนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวเบลอเลยแต่ว่าหงายท้อง น่าจะตายอะเนี่ย แม่ แต่ว่ายังมีสันๆดินๆน่ะ หลอบก็ฮักแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยนะ <laughs> หลอบเรือๆหักๆพังๆฮะ เวียนมากูก่อนน่าจะพอฮักกับข้าวได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีจริงนะนี่ นี่นี่นี่ อุ้ย อุ้ยปลาดุกอุ้ยหลายตัวอยู่ นี่ นี่อ่ะอุ้ย อุ้ยได้เรื่องได้เรื่อง แหม่พอมีฝนมันก็มีปลาอย่างเงี้ยทุกคน แม่ เอา นี่ โอ้โห ปลาดุกงามๆสามตัว สี่ตัวรวมถึงตัวตายเนาะ แม่สงสัยเข่าแล้วมันฟิตกันอะไรกันน่ะเป็นรอยสงัดเลย เอาใส่สามตัวก็ยังดีทุกคน เทเลยนี่นี่ ไปแล้วไปแล้วนี่นี่มานี่ตัว เนี่ย สามตัวสวยๆปลาดุกอย่างงี้นี่เขาเรียกปลาดุกด่านมันดุเลยนะเนี่ยอย่างเด็ดเคยโดนถิ่มมาหลายที่แล้ว นี่ตัวนี้โตหน่อย แล้วก็แม่ที่ได้ตัวนี้ ตัวนี้เสียไปหาย เนี่ยลอยเข้าเข่ามาหลายตัวแล้วเข้าเหมือนจะฟิตกันนะ เอาตัวนี้เดี๋ยว โยนทิ้งน้ำไป อ่ะเราได้กันสามตัวก็ยังดี หนึ่งสองแล้วก็สามนี่ ลูกนี้ก็น้ำท่วมจน ลอยด้วยขวดพยุงแล้วเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  มีกระแทกรอบ นี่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  อุ้ยลูกนี้กระโดดนี่นะอุ้ย อุ้ย นี่ ตัวนี้ปลาช่อน ไม่รอบก็ขึ้นขี้ตะไคร่หมดแล้วหักแล้วด้วยเล็กเนี่ย <laughs> ก็ยังพอนะยังพอได้กับข้าวนี่มาตรงนี้หน่อยชัดๆนี่ เอาได้ปลาช่อนอีกตัว มีฝนกับมีปลาครับอย่างที่บอกนี่ ไม่ ช่อนหนึ่งดุกสามเข้าไปแล้วทุกคนอุ้ย เอา เนี่ย ได้เรื่องไปแล้ววิเนี่ยได้มือใหญ่ไปแล้วนี่อย่างงี้แต่ว่าหลอบยังไม่หมดเดี๋ยวไปดูกันต่อ มีเปล่าลูกนี้ อุ้ยหุบอยู่ตรงนู้นนู่น ปลาหุบอยู่ตรงนี้ไกลๆเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยมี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  นี่ อุ้ยนี่นี่นี่ นี่ นี่ เอา โอ้ ตัวนี้ใหญ่น้อยปลาช่อน อ่า แต่ปลาช่อนอีกตัวครับไม่ นี่ แม่เด็ดเหลือเกิน เอา มาเถอะแล้วน่ะหาตัวเขาแล้วหาตัวไปแล้วทุกคน ไปหลอบยังไม่หมดเดี๋ยวไปดูกันอีก ตรงนี้นี่ดักอยู่ ระหว่างร่องหินสองหินนี่ แต่ว่า ร่องมันใหญ่ช่างเด็กเลยมาใส่ไว้สองลูกเลย ดูดักคู่อุ้ยมีอุ้ยมีอุ้ยไม่รู้ลูกไหนอะ เอามาดักด้วยกันสองลูกแบบนี้จะ ได้เหลืองหรือเปล่าแต่เมื่อกี้กระแทกหลอบไปแล้ว หุยนี่นี่นี่ลูกนี้มี นี่อุ้ย นี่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  อุ้ยปลาช่อนปลาช่อนนี่ ปลาช่อนแล้ว ช่อนแล้วหนึ่งตัว ลูกนี่อ่ะ มีเปล่า อุ้ยลูกนี้ก็มีเอา โดนทั้งคู่ ดักด้วยกันโดนทั้งคู่นี่ แม่แต่ว่า ผักบุ้งเริ่มพันละ เอา โอ้โห นี่ ไซส์ข้อมือได้ครับนี่ ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง เอา โดนเพิ่มอีกสองตัว ดูรอบไปหักเกลียงแล้วเนี่ย เนี่ย หักไม้ลวดก็หัก แต่ก็ ยังพอหักกินได้ นี่ ชน ลูกนี่ก็ลวดหัก ไม่หัก เอา โอ้ยได้ไม่น้อยไปแล้ว นี่ ก็กลับมาบ้านแล้วนะครับมาดูปลากัน วันนี้ได้ไม่น้อยทุกคน นี่ ไม่ช่อนเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ตัว ช่อนสี่ตัว ปลาดุกอีกสามตัวนี่ การกู้ลอบคลิปนี้ครับ อ่ะ แม่แบบนี้ก็ได้กับข้าวสองสามมื้อสบายสบาย ปลาช่อนกับมึงหอมหมกนี่เด็ดเหลือเกินปลาดุกกับมึงแกงกะทิแล้วเนี่ย แม่ใครชอบ งานกู้ลอบงานอ่างเก็บน้ำนี่ อ๋อกดไลค์กดแชร์ช่างอเดชด้วยนะครับ